ดอกเบี้ย 1.99 ตลอดสัญญานะครับ ออกรถ0 บาทนะพี่ บัตรประชาชนใบเดียวพี่สามารถรู้ผลได้เลยภายใน 1 ชั่วโมง ออกรถได้ทั่วประเทศ เราส่งรถให้ทั่วประเทศนะครับ ที่สำคัญเรามีประกันเครื่องเกียร์ให้พี่ด้วยนะครับ 2 ปีหรือ 20,000 กิโลนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตสต็อกกันนะครับ ใครที่กำลังหารถไว้ใช้งานอยู่เนี่ย วันนี้เดี๋ยวผมจะพาดูว่าที่สำนักงานใหญ่ของเราเนี่ยมีรถอะไรเข้ามาใหม่ ๆ บ้างนะครับ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตกัน ส่วนใครที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องห่วงนะพี่ของเราออกรถได้ทั่วประเทศนะครับ พี่อยู่ไหนสามารถทำสัญญากับเราได้ทั่วประเทศนะครับ รู้ผลภายใน 1 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ วันต่อมารับรถของเราได้แน่นอนนะครับผมมาดูกันบ้าง ช่วงนี้มีรถอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้างนะครับ ช่วงนี้เราก็จะมีตัวเอาเป็นกระบะก่อนนะพี่ นาวาร่าแคปนะครับ อันนี้เป็นตัว Black Edition นะครับ สวยมากๆ อันนี้ไมล์แค่ 40,000 กว่าเท่านั้นเองนะครับ คันนี้ปี 2019 ด้วยนะครับ ของเราเนี่ยถ้าเรื่องรถปีใหม่ๆนะพี่ของเรามีเยอะมากนะครับ ปี 18 ขึ้นไปอย่างเงี้ยไมล์หลักหมื่นอย่างเงี้ยของเรามีต้องบอกว่าเยอะนะครับ ที่สมโภชของเราตอนนี้น่าจะมีรถอยู่ประมาณ 300 กว่าคันนะครับ 300 กว่าคัน ใครสนใจรุ่นไหนเนี่ยสามารถทักเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับรุ่นเก่าๆเราก็มีนะพี่อย่างเช่นพวก Vigo Champ อะไรพวกนี้ก็ยังขายดียังนิยมอยู่นะครับ ใครที่อยากได้งวดที่ถูกลงมาหน่อยนะครับ ก็อาจจะเป็นพวก วีโก้พวกนี้ตอบโจทย์มากๆนะฮะมาใครอยากได้งวดถูกแล้วอยากได้ปีใหม่นะพี่แบรนด์รองก็ตอบโจทย์มากๆเหมือนกันก็คือ ตัว Mazda นะครับคันนี้ต้องบอกว่าสวยมากๆนะผมจะดูปีให้ โอ้ปี 2018 นะครับไม่แค่ 37,000 เท่านั้นเอง ปี 2018 ไม่ 37,000 นะฮะสวยมากๆคันนี้สีเทา โอ้ ดูจากสายตานี่เดิมน่าจะสีเดิมหมดเลยนะฮะไม่เคยทำสีมาเลยนะครับสวยมากๆมาดูกันต่อ หรือถ้าใครเป็นสายซิ่งนะพี่สายซิ่งนี่ต้องบอกตัวยอดนิยมก็คือเชฟคันนี้นี่เองคันนี้ไมล์ก็แค่ 40,000 กว่านะครับปี 2018 นะฮะได้แม็กมาเรียบร้อยแล้วด้วยแม็กใหม่ยางใหม่สวยมากๆไม่ว่าจะเป็น4ประตูหรือเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดาพวกนี้เรามีหมดนะครับขอแค่ทักเข้ามาไปเดี๋ยวพาไปดูรถเก๋งว่ามีอะไรบ้างไป มาถึงคิวรถเก๋งนะครับก็เป็นตัวขายดีของเราอัลติสนะครับอัลติสเนี่ยเรื่องราคาต้องบอกว่าเราแข่งขันได้แน่นอนนะครับเพราะว่าอยู่ในเต็นท์เราเนี่ยอัลติสของเราราคาเท่ากันกับ Vios นะพี่ ใครอยากได้รถเก๋ง เขาเรียกว่าอะไรเอาซื้อแล้วคุ้มอ่ะป้ายแดงประมาณ 800,000 กว่าอย่างเงี้ยของเราขายแค่ 300,000 กว่าเองพี่ถูกมากอันนี้รถน่าจะปี 17-18 นะสวยมากๆนะครับสำหรับอัลติสคันนี้ถูกกว่าป้ายแดงลงไปเท่านึงอะครับหายลงไปเท่านึงนะฮะโอ้โหคุ้มมากๆที่สำคัญคือของเราดอกเบี้ย 1.99 ตลอดสัญญานะครับผ่อน 4 ปีใครที่ชอบรถ สวยๆรถปีใหม่ๆไม่น้อยๆอย่างเงี้ยแล้วอยากได้ดอกเบี้ยถูกๆเนี่ยเรามี 1.99 ตลอดสัญญานะพี่ต้องบอกว่าคุ้มมากๆถูกมากๆเทียบเท่าป้ายแดงเลยนะมาดูกันต่ออาจจะติดรถลูกค้าหน่อยนะครับพอดีลูกค้าเข้า <laughs> อาจจะติดหน่อยมาซีวิกโอ้โหไม่ต้องห่วงพี่เรื่องมาตรฐานรถของเราเนี่ยเรามีอยู่แล้วความหลากหลายเรามีอยู่แล้วซีวิกเรามีจริงๆมีอีกโฉมมีโฉมเก่าด้วยนะฮะสวยเหมือนกันนะฮะซีวิกมีให้เลือกมาดูเรื่อยๆใครอยากได้รถครอบครัวนะครับเราก็มีนะฮะอเวนซ่าคันนี้น่าจะเพิ่งโอ้คันนี้น่าจะเข้ามาใหม่เลยนะครับได้ชุดแต่งมาด้วยสวยมากๆใครสนใจรีบทักเลยนะอเมร่าช่วงนี้ค่อนข้างหายากนะครับค่อนข้างหายากใครสนใจต้องรีบทักมานะอเวนซ่านะฮะได้แม็กด้วยสวยมากนิสสันจุกนิสสันจุกก็เป็นตัวที่ต้องบอกว่างวดถูกนะครับงวดถูกแล้วคุณภาพรถก็ดีด้วยนะครับมาดูกันต่อ เดี๋ยวพาไปดูข้างในต่อตามมาเลย นิสสันโนต นิสสันโนตนะฮะคันนี้ก็น่าจะเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับรู้สึกว่าน่าจะยังไม่ได้บิ้วเลยนะครับแล้วเอามาจอดนะฮะคันนี้ ก็ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับพี่เราทำสัญญาได้ทั่วประเทศนะครับอนุมัติภายใน1ชั่วโมงนะครับ1ชั่วโมงพี่ก็รู้ผลได้เลยนะฮะผลออกแล้วปุ๊บวันถัดมาเราพยายามส่งรถให้พี่ให้เร็วที่สุดเลยนะฮะไม่ว่าพี่อยู่จังหวัดไหน3จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็ไปส่งนะครับผมไม่ต้องห่วงนะพี่ส่วนใครอยากได้โปรโมชั่นดีๆใครเครดิตดีๆผมจะเอาตัวดอกเบี้ย 1.99 ให้พี่ด้วยถูกมากๆนะครับมิลาดคันนี้สวยมาก ได้ชุดแต่งด้วยได้แม็กด้วยนะครับออกรถกับเรานะฮะออกรถ0 บาทออกรถ0 บาทพี่ไม่ต้องใช้เงินเลยนะออกรถ0 บาทถ้าพี่เครดิตเอางี้เครดิตไม่ดีติดแบ็คลิสต์เนี่ยเราช่วยหาทางออกได้นะพี่ช่วยหาทางออกได้แต่ไม่ใช่แบ็คลิสต์จะออกรถได้เสมอไปนะเป็นไงกันบ้างครับดูรถคร่าวๆของสาขาใหญ่ของเรานะครับเรายังมีมากกว่าสาขาหนึ่งนะพี่ตอนนี้เรามีทั้งหมด5สาขานะครับที่อุดร3สาขาที่เมืองเลย1สาขาแล้วก็ที่โคราช1สาขานะครับก็ใครที่สนใจรถอยากหารถไปใช้งานนะครับนึกถึงที่สมโภชเราได้ออกรถ0 บาทนะพี่บัตรประชาชนใบเดียวพี่สามารถรู้ผลได้เลยภายใน1ชั่วโมงออกรถได้ทั่วประเทศเราส่งรถให้ทั่วประเทศนะครับที่สำคัญเรามีประกันเครื่องเกียร์ให้พี่ด้วยนะครับ2 ปีหรือ 20,000 กิโลนะครับคุ้มมากๆรถพี่มีปัญหาสามารถขับเข้าศูนย์ได้เลย ขับซูซูกิเข้าซูซูกิ ขับโตโยต้าเข้าโตโยต้าได้เลยนะครับขับแบบสบายใจนะครับผมของเราส่งรถมาทั่วประเทศแล้วพี่เราเปิดมาประมาณ30 ปีแล้วนะพี่เราส่งมอบรถมาประมาณ 20,000 กว่าคันแล้วนะครับส่งรถมา 20,000 นี่โอ้โหต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดาไม่เคยมีประวัติเสียของเรานะครับอยากให้ลูกค้าไว้วางใจเราได้นะครับผมทุกอย่างเราตรงไปตรงมาชัดเจนพี่เราอยากขายแต่รถใหม่ๆรถสวยๆให้กับลูกค้าทุกๆคนนะครับเอาดอกเบี้ยถูกๆมาให้ลูกค้าทุกๆคนนะครับเพื่อที่ ลูกค้าเปรียบเทียบดูแล้วเนี่ยเฮ้ยรถมือสองเนี่ยสภาพดีๆแบบนี้เนี่ย พอตกมาจากมือหนึ่งแล้วเนี่ยตกลงมาเยอะมากนะครับแล้วยังได้ดอกเบี้ยถูกๆเข้าไปอีกนะครับใครที่ชอบความประหยัดนะแล้วหารถใช้งานอยู่เนี่ยผมบอกเลยว่าผมจะทำให้พี่ตอบโจทย์ให้ได้มากที่สุดนะครับผมใครสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาด้านล่างนี้เลยนะครับรีบติดต่อมาด่วนๆเลยนะครับรถของเราจะค่อนข้างไปเร็วหน่อยนะครับผมไม่ต้องห่วงนะพี่สนใจออกรถกับเราเนี่ยรีบทักเข้ามาเลยเดี๋ยวทีมงานเราดูแลเต็มที่นะครับสำหรับวันนี้ใครที่ยังดูแล้วยังไม่ได้กด Subscribe ยังไม่ได้กดติดตามรบกวนกดให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับสวัสดีครับ